สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม ผักงามๆหน้าบ้านเลยนะคะนี่ ดูมิ้น กำลังงามค่ะเพื่อนๆมิ้น <laughs> แดดส่องน้ำไม่เขียว ดู มิ้นจะปลูกง่ายกว่าสะระแหน่นะคะเพื่อนๆสะระแหน่ปลูกยากนะ <laughs> เนี่ยปลูกมิ้น กินก็เหมือนสะระแหน่แหละค่ะ อันนี้คือมิ้นนะคะ ปลูกไว้ในโอ่งแหละ แต่ว่าเขางามมากๆเลยดูกอใหญ่ ส่วนโอ่งเนี้ยก็คือ ผักชีฝรั่งค่ะเพื่อนๆนี่ งาม ผักชีฝรั่งก็งามค่ะ ปลูกไว้กินค่ะ หน้าบ้าน <laughs> เก็บกินง่ายค่ะเพื่อนๆนี่ ไม่ต้องไปซื้อนะคะนี่ กินลาบกินต้มยำ เก็บกินได้สบาย องค์นี้คืองาม องค์นี้ก็ยังไม่เต็มโอ่ง แต่ก็พอได้กินแล้วอันนี้ ปลูกไว้หน้าบ้านนี่แหละ เก็บกินง่ายสุดเลย นี่อันนี้ก็ปลูกเพิ่มค่ะ ยังรัดไม่ดีนี่ อันนี้ล่าสุด แต่ก็ออกดอกเนี่ย แก่เนาะ เอาออก เราต้องเอาดอกทิ้ง เด็ดดอกทิ้งไปค่ะ แล้วเดี๋ยวใบเขาก็จะเยอะงามเหมือนโอ่งนู้นนะคะ นี่ก็เด็ดใบเด็ดดอกทิ้งตลอดนะคะนี่นะ โดโดเดเดนี่คือดอกนะคะ <laughs> ออกมาไม่ได้เก็บทิ้งหมดค่ะ เราจะกินใบค่ะ แต่สมัยก่อนที่ตำน้ำพริกแกงเองนะคะ เห็นคน รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาก็ ตอนตำน้ำพริกแกงก็จะมาตัดดอก ผักชีอันเนี้ย เอาไปใส่ในน้ำพริกแกงนะคะ น่าจะเป็นเครื่องแกงที่หอมๆประมาณนั้นเนาะ ตอนนี้ไม่เคยตำน้ำพริกแกงเองแล้วนะคะ ซื้ออย่างเดียว <laughs> ไม่มีเวลาตำเนาะ จริงๆตะไคร้ข่าก็มีเองนะ แต่ก็ไม่มีเวลาจะตำแหละ มิ้นก็ไม่ค่อยได้กินนะคะเพื่อนๆ ปลูกแล้วก็เอาไว้ดูเนาะ เนี่ยเขาเก็บดอกยอดนี่แหละค่ะไปกิน เอาไปแนมแนมกินเป็นผักไปเนาะ หอมนะคะเพื่อนๆ ส่วนผักหวานก็มีอยู่ ไม่กี่ต้นแล้วมั้ง รู้ ดูโคนนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือโคน แต่เราก็เก็บยอดกินตลอดนะคะ เมื่อเช้าก็เพิ่งเด็ดไปใหม่ๆ นี่ค่ะ แต่ก็เก็บกินเนาะ นี่เราก็เก็บยอดไปกินแล้ว แล้วก็เริ่มแตกใหม่อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ดู เก็บไปแล้วก็แตกยอด รุ่นนี้เม็ดไม่ติดนะคะเพื่อนๆ แต่ที่ร้านนะเอาไปเพาะไว้ ยังงอกไม่หยุดไม่หย่อนนะคะเพื่อนๆ ผักหวานบ้านค่ะ อันนี้ผักหวานบ้าน ส่วนนี้ก็ผักขะแยงนะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้ในกระถางแหละค่ะ นี่ปลูกไว้ในกระถาง กำลังงามเชียว อันนี้ก็ไม่ต้องลงทุ่งลงนาไปหาเก็บกินแล้วนะคะ ทุกอย่างของทุกอย่างเอามาปลูกไว้กินเองได้หมดค่ะ นี่ กำลังงามเลยกระถางนี้ ขยายบ่อยๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดแก่ๆแล้วเขาก็จะไม่ เหมือนแมลงก็จะมากินมาเนาะ เพลี้ยแป้งน่ะ นี่ก็ขยายไปเรื่อยๆค่ะ พริกกะเหรี่ยงก็เริ่มแดงแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ต้นที่ทำสาวนะคะเพื่อนๆ ตัดทิ้งหมดเลย <laughs> แล้วก็แตกใหม่นี่กำลังออกดอกออกเม็ดให้ดู เดี๋ยวก็จะได้กินแล้วเนาะ เริ่มแก่แล้ว แดงแล้วนะ แตกใหม่ เม็ดเยอะเลย ดอกเยอะเลยดู อันนี้คือพริกกะเหรี่ยงค่ะเพื่อนๆ กระเจี๊ยบนะคะเพื่อนๆ ออกดอกออกลูกแล้ว กระเจี๊ยบเขียวแบบต้นเตี้ยสุดๆ กระเจี๊ยบเขียวหน้าแล้งค่ะเพื่อนๆ ก็พยายามออกลูกให้กินเนาะ ดู ต้นเล็กต้นน้อยออกลูกให้กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นเตี้ยติดดินนะคะเพื่อนๆ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวหน้าแล้งค่ะ นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ ออกให้กินแล้ว ได้กินแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ